ถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับ ถึงเวลาที่เราต้อง ถึงเวลาที่เรา เดี๋ยวให้กูตั้งหลักก่อนเลย <laughs> ผมจะมาเปิดชุดนะครับ ผมไปขอคำแนะนำจากท่านท่านหนึ่งมาแล้วแหละ ไม่ได้ถามชื่อเขาไว้ว่าเขาชื่ออะไรนะ <laughs> ให้ตายเถอะ ชุดที่เราจะเปิดในวันนี้นะครับนะ ผมก็ไปดูมาแล้วแหละ ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่า ความชอบก็แล้วกันนะ ซึ่งแน่นอนนะครับในแต่ละแพท ผมคิดว่า ยังจำเนื้อเรื่องได้ไหม เนื้อเรื่องมันมีตัวละครปริศนาโผล่ออกมาครับ ซึ่งผมไปดูภาคหนึ่งมันก็มีไอ้ตัวนั้นด้วยนะครับ มีความเป็นไปได้สูงว่ามันจะมาขายตัวละครนะครับ นี่ไง ขายมันกับตอนนี้ ผมต้องเก็บไว้สัก 1,700 เพชรนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะขายราคาเดียวกันหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆต้องเก็บไว้ก่อนนะ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ ผมคิดว่าคงเปิดไปได้หรอก อันที่ผมต้องมีคือไอ้นี่มั้ง นะครับ สิ่งที่สองก็เป็น ผมที่สองครับ ผมที่สอง สิ่งที่สาม น่าจะเป็นชุดนี้ สิ่งที่สี่ แว่นตาเหรอ แว่นตา เดี๋ยว 1 2 2 อันที่หนึ่งเหรอมั้ง อันที่หนึ่ง อันนี้ก็เป็น อันที่สอง อันที่สองปีก เขียนเองงงเองอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องเป็น ตะภาสีเลย เป็นแว่น อันที่สองต้องเป็น ปีกใช่ไหม อันที่สี่ต้องเป็น แว่นตา อันที่ห้าต้องเป็น หูแมว หูแมว โอเคเราไว้แหละลืมแล้ว <laughs> ชุดที่ผมอยากได้เป็นหลักก็คือชุดนี้ไม่ใช่ ชุดนี้นะครับ ผมอยากได้ชุดนี้เป็นหลักนะ โอ้ยเวยเลย ตะไลไฟหมาเหียบ อยากได้ชุดนี้เป็นหลักอ่ะ มันเท่มากนะจริง โอ้ย ขอออกชุดได้ไหม มันเปิดอย่างเงี้ยเหรอ โอ้ย โอ้โห เปิดมาขวดแรกก็เกลือแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้เลยใช่ไหม โอ้เสียเยอะว่ะ แว่นตาปีก แว่นตาแล้วก็ปีกไอ้เหี้ยดูดิดูดิ เอามาดูดิเป็นยังไงอะ อ๋อกระเป๋าเป้ ใส่ โอ้ยผมอยากได้ชุดน่ะ เฮีย ผมอยากได้ชุดอะคุณผู้ชมกูไม่ยอมกูไม่ยอม ดูมันทำให้ผมเนี่ย กูต้องได้ชุด ไอชุดอีกาเอาไว้ก่อนนะครับ โอ้ เกลือจังวะ เฮ้ยชุดหมวก <laughs> ชุดหมวกมาแล้ว <coughs> ชุดหมวกมาแล้ว ชุดโอ้ย หมวกโอ้ยหยุดได้ดิกู <laughs> ดิกู อุ้ย เอาว่ะเอาว่ะ What วะ ดิกูเด็กไฟเด็ก เดี๋ยวนะทำตัวไม่ถูกแล้วทำตัวไม่ถูกแล้วใจเย็นใจเย็น แล้วไอ้อาวุธที่นี่มันอยู่เซตไหนอะ ฮะ RC RC เหรอ อาวุธอยู่ตรงไหนอะ โอ้อยู่นี่เหรอ RC นี่ไง ไอ้ตรงนี้เรา หนังสือไม่จำเป็นหรอกมั้ง เราได้ผมเราได้มาแล้ว เอามันคืออะไรมัน อ๋อมันคือมันครบหมดแล้วเหรอครับ เฮ้ย ready go ว้าว ว้าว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 ได้แล้วเฮีย ได้แล้ว ว้าว ไอ้เฮียเอาว่ะ เอาว่ะ ready go ready go ไอ้สัส มันต้องแบบนี้สิ ว้าวได้ชุดมาแล้วเย้ อ๋อแสดงว่าชุด ไอ้นี่เราเปิดหมดแล้วใช่ไหม เราเปิดได้หมดแล้วนะครับไอ้เนี่ย อ๋อเปิดได้หมดแล้วมึงคือมึงไม่ต้องเอาต่อแล้วใช่ไหม อ๋อ ยังไงวะคุณผู้ชม อ่ะผมไม่ขอทำตามคุณก็แล้วกันนะครับ ผมอยากได้แบบนี้ว่ะผมไม่ขอทำตามแล้วกันนะครับ อยากได้หลายๆตัวไปนะครับ เอ้ยเดี๋ยว ยังไงดีวะ โอเคผมอยากได้หลายๆตัวนะครับ ผมอยากได้หลายๆตัว เอาแบบนี้แล้วกันชุดไหนเท่สุดวะ ชุดเมดก็ไม่เท่เลยนะวะ ไม่ มันต้องเป็นนักเรียนสิ ลิซ่าจัง ผมขอเก็บแบบนี้แล้วกันนะ โอ้ กาชาแรกก็เกลือแล้ว ลิซ่าจัง เกลือลิซ่าวะ เกลือลิซ่านะครับ บีโจ มันเกลือลิซ่าแวไงวะ ไม่มีเหรอ โอ้ยพัน แล้ว1,800เพชรน่ะ ผมอยากไอ้นั่นเว้ย ผมอยากเก็บไว้ซื้อตัวละครอะ ไม่รู้ว่าแพทหน้ามันจะอัพตอนไหนนะครับ ถ้ากูเปิดหมดแพทหน้ามาเร็วๆนี้นะโอ้โหชิบหายบอกเลยนะแพทหน้ามาเร็วๆเนี้ย อุ้ยเฮีย เขาเท่ว่ะ ว้าว Let it go ดู ใต้กระโปรงได้ไหม ไปหาลูกสาวดีกว่า ลูกสาวคนสวยสวัสดี ลูกแม่ยืนทำอะไรอยู่อะ รอมามีกับป๊าป๊าเหรอ รอมาม่ากับมามีเหรอ <laughs> อะไรของกูวะเนี่ย ร้านอาหารก็สงบสุข ไอ้กูติดอะไรอ่ะโอ้ติดก็ติดโต๊ะไอ้เวน ปัญญาอ่อนชิบหาย เฮ้ยอะไรเนี่ย ไปหาผัวก่อนผัวอยู่ไหมผัว ไม่อยู่อ่ะ ผัวไม่อยู่ ผัวไปไหนอ่ะ มาดูเมียแต่งตัวหน่อย เมียแต่งตัวสวยไหม ไร้สาระไปทำไปอย่างอื่นดีกว่า เรามาทดสอบกันดีกว่าครับทดสอบ กับไอ้ตัวง่ายๆนะกูมาเล่นกับไอ้ตัวยากแล้วกัน <laughs> part นี้ไม่ต้องยาวนะครับสั้นๆพอ เอาแล้วหนังสือเหรอวะอ๋อลืมไปแล้วอันนี้อยู่ด้วยว่ะ ผมได้เท่านี้นะครับ เฮ้ยหนังสือ โอ้โหโคตรเท่เวน เอ้าไอ้มึงจะไปไหนเฮียเดี๋ยว เดี๋ยว ดาดำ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 ดำดำดาดำดำดาดำสวัสดีวัยรุ่น สุดพี่ช่วยไหม พี่เพิ่งเปิดมาใหม่อะ <laughs> พี่เพิ่งเปิดมาใหม่ เปิดหนังหน้ามึง ฟิตเตอร์บุ๊ก เข้ามาเลยไอ้สัตว์ประหลาด กลางบาเลีย เปล่าประโยชน์ การโจมตีแค่นี้ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก โอ้โหโอ้โห ผีนาฏซะบอลเกงกี้เอีย ไฟอ่ะ บอลเกงกี้ไฟอ่ะ เท่านี้ก็ซื่นใจแล้วนะครับ เอาละ part นี้ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยรอ สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าผมจะลงไอ้นี้นะครับ ลงไอ้นี้ โหมดสุดท้ายเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ สำหรับ part นี้ก็ต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อะไรนะอะไรนะ อ๋อรถมาเฉยไม่มีอะไร มันอัปเดตใหม่มันต้องเข้าบ้านหลังใหม่ได้บ้างเลยวะ เข้าบ้านหลังใหม่ไม่ได้เหรอ มันเข้าไม่ได้วะ มันเข้าได้กี่บ้านวะ ส่งไฟอยู่นะ เฮ้ยอะไรเนี่ยติดบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ติดบั๊กหรือเปล่าเนี่ยเกิดอะไรขึ้น โธ่ มาหาลูกแม่ดีกว่า ลูกแม่ ทำอะไรอยู่เอ่ย ลูกแม่ อย่าไปคุยดิ ไม่ใช่ กูจะปิดคลิปแล้ว โธ่ โอเค ที่เหลือก็ ต้องเก็บ ไปซื้อตัวละครใหม่นะครับ แพทหน้าไม่รู้ว่ามันจะแจกฟรีหรือมันจะให้เรานะครับ แพทหน้ามันต้องมาแล้วปะ มันเปิดตัวขนาดนั้นนะครับ ไม่มาไม่รู้จะทำยังไงแล้ว480เลย ไม่พออยู่ดีว่ะ480แล้วเราจะเก็บทันไหมวะ ตั้ง1,700เนี่ย คือ เอ้ยไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวนะขอให้ได้สัก480เป๊ะๆก่อน ค่อยมาเปิดต่อนะครับ ไม่ได้4,000เพชรก็อันนี้ก็ยังได้เท่านี้นะครับ เสียดายไม่ได้ลิซ่าเลยอ่ะ ก็อยากได้ลิซ่าเหมือนกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ลิซ่าดิ ลุยซ่าหรือเปล่าวะลุยซ่า <laughs> ลุยซ่า ไม่ใช่กันซานะ โอเคพอเท่านี้แหละ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับ